เตรียมตัวนะคะป้ายไฟ
เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
ค่ะพร้อมไหม
ถ้าพร้อมนะพร้อมเดี๋ยวเราพูดเหมือนกันถ้ากรี๊ดมันดู plain ๆมันดูธรรมดาไปให้พูดว่าแพนทีนนี่มาแพนทีนพูดแพนทีนโอเคปะ
ถ้าไม่ดังไม่ออกนะ
ไม่ออกไม่ออกเอาสำเนียงภาษาอังกฤษพอฝรั่งเศสไม่ต้องไม่ฟังไม่ออก โอเคปะ ไหนลองซ้อมก่อน3 2 1เอาอย่างนี้เพิ่มอีก3ออปต้า ดังขึ้นดังขึ้นถ้าพร้อมให้พี่นุ่นนับ
ค่ะ3 2 1
พี่รุ้นพี่อ้นพี่กันค่ะ
แหมพอมีผู้ชายมากระชุ่มกระชวยมาก
จริง เสียงมาดูกระปรี้กระเป๋าขึ้น
ค่ะ มาแล้วนะคะพี่รุธ
สวัสดีครับ เฮ้ย หน้า เฮ้ย เดี๋ยว
ตื่นยังตื่นยัง
ยังไงยังไง ยังไง
อ๋อ
แต่
ไม่เห็นกระโดดอยู่
กี้
อะไร
นี่การ inner สูงมาก
ทำไมยังไง
ครับยังไงครับพี่รุธครับ
คือ เรารู้สึกเหมือนกันกำลังแบบปีนขึ้นไปสู่เอวสูง แล้วโดดลงมาแล้วขึ้นไปใหม่
เอเวอเรสต์เอเวอเรสต์
อย่างเงี้ยฮะ
360 องศา
เท่มากเท่มากจริงๆ
เสียงเราจะหลับเลยเหรอ
แต่ว่าความรับผิดชอบสูงมาก
จริง
ครับ
พอพี่แคทเอ่ยเสียงเรียกนั้นแหละ
พอ ได้ยินเสียงกรี๊ดไงพี่ลุกเลยลุกมา
มาแบบรวดเร็วมากสุดยอดจริง
ครับผม สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
นะ สวัสดีครับ ใครทำเสียงอะไร
ไม่รู้อ๋อ
ไม่รู้นะฮะ
ฮัลโหล
สวัสดีพี่ด้วยครับ
จ้าสวัสดีครับเดี๋ยวให้พี่นุ่นประกบศิลปินนิดนึงดีกว่าผู้ชายตรงกลางผู้หญิงสองข้างแล้วไง
ครับ ได
ขอโทษนะคะน้อง
ผู้ชายตรงกลาง
เอาเหรอ
ๆก็ไม่รู้สินะ
ผู้ชายตรงกลาง
อาการมาอยู่ตรงนี้เร็ว
มาตรงกลางไม่มาตรงกลางสองสาวประกบนี้
ครับมา ใช่
นี่
อ๋อครับได้ครับ
ครับอ้นอะไรอยู่นั้นไปดีแล้ว
โอ้โหพี่รุธ
เซฮัลโหลทักทายแฟนคลับกันหน่อยดีกว่าเริ่มจากอายุเยอะสุด
ครับ
ครับ
อ้นเลยเอาเลย
ผมอายุน้อยสุดไหมตอนนี้
ใช่ครับ เอาเหรอ พี่
พี่รุธ
พี่นุ่นครับ
อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ
พี่แคท
เป็นตัวเลข
เราเลิกพูดเรื่องอายุกันดีกว่า
อ๋อ
พี่เซฮัลโหล
ใช่ครับ
นะคะ
ไปแล้วโอเคปะ
ใช่โอเคครับสวัสดีครับรุจสุภรุตครับเดอะสตาร์10ครับผม
เย้
อายครับ ไม่อาย
ความกล้าหาญความกล้าหาญจริงๆต้องบอกเธอกล้ามากจริงๆอ่ะคนต่อไปค่ะ
ได้ดิโอ้ อ่ะ ใช่ครับ
สวัสดีครับกนภัทรนะครับเดอะสตาร์
ยังไม่จบประโยค
โอ้โห เสียงมาแรงมากเลย
มาเต็มมาเต็มอ่ะสุดท้ายครับ
ครับใช่
สวัสดีครับอ้นครับเดอะสตาร์9ครับ
ไม่ ธรรมดาครับ
ตอนนี้ใครบอกอยากถ่ายรูปกับศิลปินไปเช็คคิวด้านหลังเลย
ครับผม
และยังมีสิทธิ์กันอยู่นะคะว่าใครอยากถ่ายกับใครไปถามกันได้ว่ายังมีสิทธิ์ไหมนะคะต้องบอกกันก่อนว่าสามหนุ่มเนี่ยเขามาเป็นตัวแทนของผู้ชายในยุคสมัยใหม่
ทำไมเสียงพี่ไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ
มันได้แค่นี้
เอาใหม่ไหม
เอา ดีขึ้นเยอะ ชีวิตถึงจุดเปลี่ยน
ขอบคุณพี่รุจมากครับ
ชีวิตถึงจุดเปลี่ยน แบ่งกันนะแบ่งกันนะถามหนุ่มๆดีกว่า
โอ้ยเบาจัง
เห็นไหมล่ะ
ไม่สามารถตอบ
เราแบ่งกันเดี๋ยวเราแบ่งกันนะคะถามดีกว่าว่าหนุ่มๆมีสเปคสาวในใจไหมว่าต้องมีสุขภาพผมแบบไหนอ่ะพี่รุ้ก่อน
ให้ยืมเดี๋ยวยืม ครับ
ผมอีกแล้วเหรอ ก็ ปกติเลยครับทุกคนต้องชอบผู้หญิงสวยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผู้หญิงสวยเนี่ยนะฮะก็ต้องเกิดจากบุคลิกที่ดีนะครับบุคลิกที่ดีก็คงต้องมาจากเรื่องของรูปร่างหน้าตานะครับแล้วก็เรื่องของการดูแลบุคลิกตัวเองไม่ว่าจะเป็นทรงผมนะครับเรื่องของหน้าตานะครับก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีสง่ามีราศีนะฮะดูอย่างพี่นุ่นนี่เลยครับนี่ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ
อ่า
สวยเสมอทุกด้านส่วนพี่แคทนะครับผมด้านหลังสวยมากครับ
นี่
หันหน้าไปอยากหันหลังเลย ครับผม
อยากหน้าเลย
อยากไม่อยากหันหลังดีกว่าครับผมนะก็อย่างนี้แหละครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนดูแลตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าตาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องผมสวยๆนะครับที่ทำให้ผู้ชายทุกคนจะต้องหลงไหลครับผม
ถูกต้องครับ
แล้วกันนะครับ อันนี้เป็น
อันนี้ไม่
ไม่นะ
ครับฮัลโหล
โอ้ยมันไม่ดังเลยอ่ะ
ทุกคนตามมาไม้ตัวกลางกันหมดเลย
ดังอยู่ครับดังอยู่ครับ
ครับผมสำหรับตัวกันเองนะฮะถ้าถามว่าผู้หญิงสไตล์ไหน
จ้ะ สไตล์ไหน
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะขอคำถามอีกทีหนึง
ผู้หญิงผมแบบไหนถึงชอบ
ผมแบบไหนถึงชอบ
ผมแบบไหนจะโดนสเปค
แบบนี้ไม่เอา
แรง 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 ต้องยืนสะบัดบ๊อบกับพี่ด้วย
ฮัลโหลฮัลโหลแต่ว่านี่เขาก็ดีแล้วนะ
ครับ อันนี้ดีแล้วครับ
นี่โอเคนะ
นี่ใช้เหมือนกัน
ขึ้นแล้ว
นี่ก็แบรนด์ทีนเหมือนกัน
นี่โอเคแล้ว
อันนี้เป็นการส่วนตัวเล็กน้อย
อ๋อกันส่วนตัว
อ๋อส่วนตัว
ครับผม
กันส่วนตัวนะ
ไม่เอา
แบบนี้ไม่เอา
จริงกันส่วนตัว
นี่ไม่เอานะ
พี่นุ่นครับผมแบบพี่นุ่นครับผม
เอาแบบไหนครับ
ครับ
เป็นผู้หญิงที่แบบว่า สวยทั้งผม เขินนะอยากพูด
สั้น
ครับ
เข้าใกล้มากไม่ได้เขามีเจ้าของนะจริง
ใช่เออใช่ใช่ไม่คือผมแบบผมปลื้มที่เขาแบบสวยมาก
เปลื้มปลื้มปริ่มปลื้มปริ่ม
แล้วก็จะบอกว่านอกจากผมสวยแล้ว
จะ
ดูแลตัวเองดีทุกอย่างเลย ครับผมวันนี้เป็นวันที่ผมมาทำงานกับ
นะ
P&G แล้วผมมีความสุขมาก
ไอ้ฟิน
นะครับผม
ชีวิตนี้ฟินตื่นเต้นตั้งแต่เช้าขึ้นมาไม่นอนเลย
ไม่นอนเลย
ไม่นอนเลย
ถึงมานอนเมื่อกี้ครับ
ตื่นเช้ามาก
เช้ามากโอเค
เช้ามากเช้ามาก
ครับ
ก็คือชอบผู้หญิงผมยาวสุขภาพผมดีชอบคนดูแลตัวเองรู้แล้วนะกลับบ้านไปสระผมซะนะนะคะด้านนู้นบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ นะ
ครับอ้นก็ ชอบผู้หญิงผมสั้นก็ได้ครับผมยาวก็ดี
ผมสั้นก็
เดี๋ยวจังหวะเมื่อกี้บอกผมสั้นก็ได้ข้างหน้าเขาไม่ได้หมายถึงตัวเองไหมจริง
ก็คือผู้หญิงทุกคนผมคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองอยู่แล้วครับ
จ้า
เพราะว่า อะ คือผู้หญิงเนี่ยคือเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเอง
เดี๋ยวแอฟโรด้านหลังเขาดูแลตัวเองพิเศษเหมือนกัน
เดี๋ยวนะ ฝั่งนู้นช่วยกรี๊ดมีเหตุผลหน่อยครับ
ครับน้องแอฟโฟครับสระผมบ้างไหมฮะ
แอฟโร
จริงๆ ก็ชอบผู้หญิงทุกๆคนแหละครับผมไม่มีสิทธิ์เลือกหรอกครับ
ค่ะ ชอบทุกคนเลย
ชอบทุกคนเลยครับ
แต่ถ้าหากว่าผู้หญิงคนไหนใช้แพนทีเนี่ยจะมีสิทธิพิเศษหน่อยนะคะในการเลือก
ใช่ครับผม จะเข้าไปกอดทุกวันเลยนะฮะ
พี่ชัยนะ
เดี๋ยวก่อน
พี่ชัยก่อน
ไม่กล้ากอดพี่นุ่นนะครับ
คืออ้นไม่เลือกเลยใช่ไหม
ไม่เลือกไม่เลือก
นะ
เอาหมดเลยนะ
จุดนี้ไม่มีทางเลือก
แต่ที่เข้ามาก็ใช้ย่อยนะพี่
ได้ พูดถึงใคร ผมหรือคน
เขาหมายถึงใครอ่ะ
คน
นี่พี่คิดนะเนี่ยพี่คิดนะเนี่ยนี่นะก็
ไอพูดแล้วทำให้พวกเราคิดแม้แต่ฮะ
ต้องบอกกันก่อน
ตัว A ตัว O ตัว N นี่ก็คิดเหมือนกันนะ
อ๋อครับผ่านไปเถอะครับ
เคยกอดอ้นไหมฮะ โอ้โห อ้นนี่แบบว่าไม่ไหวเลย
ทำไมอ่ะพี่
ใครๆก็ได้หรือยังไง
ไม่ใช่ พี่รุธอย่าไปว่าอย่างนั้นดิไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ล้อเล่น
ครับครับ
อะไรล่ะแกล้งน้องตลอดเลยอ่ะสองคนสองทรงเนี่ยอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้บอกไปแล้วว่าเราช้อปปิ้งสินค้าของ
ครับผม
P&G ในส่วนของ Pantene Pro V ปุ๊บเนี่ยจะได้สิทธิ์ขึ้นถ่ายรูปกับศิลปินบนเวทีเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพราะเดี๋ยวศิลปินตกเครื่องยังไม่รวมเวลาพี่รุ่นกับพี่กันคุยกันอีกนะประมาณชั่วโมงกว่า
แล้วทำไมไม่มีชื่ออ้นเลยฮะ
เพราะอ้นก็ไม่ได้พูดนานเท่าคุณสองคนไหม
ครับผมนะฮะ
อ๋อ
น้องก็รู้เวลาไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเริ่มด้วยการถ่ายรูปเซตแรกกันก่อนอีกทีลืมใครนะพี่นุ่นกับใครนะ
อ้นครับอ้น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 
พี่นุ่นกับ
พี่ รุ้โบยตลอดเลยครับ
อ๋อยังมาไม่ครบ
พี่รุ้
อ่ะตอนนี้ใครมีคิวถ่ายรูปรอด้านหลังช่วยกันนิดนึงบอกซิใครมีคิวถ่ายรูป
ครับ ตอนนี้นะฮะใครที่ลงชื่อเอาไว้นะครับและมีคิวถ่ายรูปนะครับก็มารอด้านหลังนะครับเพราะว่าถ้าหากว่ามาช้านะครับเราตัดสิทธิ์เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรุจกับพี่นุ่นจะถ่ายคู่กันเท่านั้นพอครับผมนะไม่มีคนอื่นนะฮะ
อ่า เออ
อะไร
ถามพี่เขาเนี่ย
เฮ้ย
ถามพี่เขายังครับ
ก็เราเซ็นได้หมดแล้วไงรูปอ่ะใช่
พร้อมเราพร้อมเราพร้อมอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราไปที่คิวแรกนะคะใครรู้ตัวมีคิวถ่ายรูปช่วยกรุณารอด้านหลังเลยนะคะเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวเราจะให้สองหนุ่มไปพักผ่อนก่อนนะคะปรบมือให้น้องอ้นกับพี่นุ๊กด้วยค่ะพี่นุ๊ก
พร้อมไปหมดแล้วครับ คือ ครับผม เย่
สวัสดีครับ
พักผ่อนกันเลย
การคนแรกเหรอ
กันคนแรก
ได้เหรอ
อ่ะทำไมคนแรกล่ะ
ใช่ก็เขาบอกว่ากันคนแรกจ้ะ
ใช่เปล่า
ไปพี่
เขาไล่เราลงละ
เอาไป
คิวถ่ายรูปทุกท่านนะคะด้านหลังเวทีเลยนะคะ
ใครกันสองคน
คิวแรก
เดี๋ยว
เป็นพี่นุ่นกับพี่กันก่อน ไหนล่ะยึดไมค์ใช่เขาบอกมา เป็นผู้หญิงหลายไมค์มาก กลัวไม่ดังสามไมค์ละกันอ้าวหมายเลขหนึ่งเชิญค่ะ พี่การหันหน้ามาหน่อยค่ะ มาหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่ง